สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกท่านมาชม ครอบครัวสุขสันต์ค่ะ ครอบครัววยพัฒน์บอกเลยนะคะ ครอบครัวนี้น่ารักมากๆค่ะ เข้ามาดูทีไรต้องได้รอยยิ้มออกไปทุกทีเลยนะคะ เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น สนุกสนานมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกับแอดเลยนะคะ
โอ้ยครอบครัวผีบ้า <laughs> อย่าหัวรีวิวต่อเอาเร็วๆ <laughs> เร็วๆคิดผู้ใดคิดได้อายุกี่คิดได้ก่อนบ่เฮ็ดจะได้ปุ๋ยจังอีใส่ได้หลายพ่อบอกว่าอันนี้เอาไปมาคือเขามันยังได้หลายมื้อ
โอ้ สัตว์
เอียงก่อน
<laughs> พ่อว่าเอาไปเทใส่อั่นคุแล้วก็น้ำเติม <laughs> มันยังใส่ได้เป็นเดือน
อันเอียงใส่ได้โดนก่อน
ปุ๋ยชุดหนึ่งได้10ไร่
อืม
เราไปเฮ็ดจังไหนจังได้ฮอด30ไร่
เสียน้ำหลายๆไปสีด เป็นการเจือจางปุ๋ยค่ะ
เออ
มันสิบ่ได้ผล
มันบ่ได้ผลมันบ่เฮ็ดอะไรบัด
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วต้องใส่เท่านั้นหลายๆแล้วก็ขึ้นมาซื้อค่ะ
เอิ้นน่ะเออ
ขึ้นมาซื้อหลายๆ
เอิ้นน่ะตาตีบเอ้ย ตาอิด
เพราะว่าเขาเน้นปริมาณผลลัพธ์ยังสิเห็น
เออ เออเออ
บัดว่าใส่หลายอีหลีเนาะวันนี้แล้วก็
ตาย
ต้นไม้ก็เลย เอามาใส่ปริมาณที่หลายได้บ่พอหรือว่าต้องใส่พอดี
ฮะ บ่
ว่าแล้วต้องใช้พอดี
ตามที่เขากำหนด
ต้องใช้พอดีนะคะ
อย่าไปซ่าลูกสาวเด้อหมู่เจ้าอย่าเสียลูกสาวเจ้าเด้อ สุมนี่มันป่วงอ่ะมัน อีตาตีบมันวาน <laughs> อีตาตีบน้อย
คนอื่นเขาทำกูต้าแล้วเดี๋ยวเราทำกูเตี้ย
บาดนี้
เอาน้องยูเทศกูเตี้ยซั่นกินแล้วเตี้ย
กินแล้วเตี้ยลง
โอ้ย
อีเมีย
อีมีมันไอเว้ยผู้ใด อย่าบอก อย่าบอกเข้ามาตอดอ ไหลสดอยู่
อีอ้วน
โอ้ยแม่เอ้ยฟังได้บ่หัวเอาเด้อแม่แม่หัวเอานะคะ ยูกิจะทำกูเตี้ยออกมาขาย ผู้ใดสิซื้อกินเนาะผู้ใดก็อยากรู้ ใครเป็นพรีเซนเตอร์พี่เฟิร์ส
อีเฟอร์
พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สเต
มันมีอันหนึ่ง
เออ
แต่สมัยตะกี้ยังบ่ทันมีอีหยังก็ยังบ่ทันมีแนวมาขาย
เออเออ
บัดนี้
ออกกำลังกายแขนก่อนที่อาบน้ำ
บัดนี้แม่อุ้มอยากขาว
อืม
ก็เลยไปหาซื้อกูต้า กูต้ามาแต่เขา
ก็เลย อุ้ยลืมสายชาร์จด้วยทุกคนยืมของแม่ก็ได้
แต่เขาเขียนกันกูต้ามันเป็น TRA มันนะ อ่า
คิดค่าชาร์จครั้งละ มายืมสายชาร์จกันยังไง
มันกูต้า TRA เพิ่นจำผิดบัดนี้ เพิ่นไปอ่านกูแล้วมา กูต้าเพิ่นจำแต่ตั้งแต่เอบัดนี้แต่ว่าเขาเอาไอมาขันกลางบัดนี้
มามาจัน
มันเป็นกูเตี้ยแต่เพิ่นอ่านบ่ออก เพิ่นว่าได้กูต้ามาท่านะ บัดนี้หลังงอมลงงอมลงแล้วได้กูเตี้ย
มาอยู่ขากระสันลงมาดิ
เอาจะว่าข่อยทีเนี่ย
เออ
ปัญจของสูงแนวอาดลาดคักเนาะ พูดน่ะ ผู้สูเอาบัดนี้สิออกกำลังกายด้วยชุดนอนบัดเนี่ย น้ำก็สิดีใจเนาะสิย่างเข้าห้องน้ำนั่น <laughs>
มากายภาพมาแม่
บ่แม่นกายเอาออกกำลังกายมันบอกข่อยไปกายภาพแบบ <laughs> แม่ออกกำลังกายกับลูกสาวค่ะสวัสดีนะคะแม่ศรีนวล สวัสดีนะคะพี่เจราพร <laughs> สวัสดีพี่ปูเป้ค่ะโอ้ย เราประสวงน้ำเบิดแนวรีวิวไป
บ่ทันเบิด
ลิปสติกอุ้มหลักดูว่ามาดูเป็นยังไงสรรพคุณของอุ้มหลัก คือบ่ได้ถือมาเนาะบัดนี้ คือขายลิปสติกคือบ่มีลิปสติกท่าลืม
สำหรับผู้ปากแห้ง
ฟ้าพวกที่ดีเพิ่งออกจากกรุงเทพ
แม่น
ก็บ่ได้
สิฮอดล่ะ
อืม ปากแห้ง
เขากะว่ามาแสดงแล้วก็กลับเลยนะ
สำหรับผู้ปากแห้งครับ
จนแม่กายภาพแล้วน้องอยู่ท่าน
สิได้ไปถอดเล็บด้วยนี่
ไปถอดวันไหนอีกเข้ากรุงเทพเมื่อหยุด
มือใดก็ได้เขาเปิดกล้อง
เขาให้ท้าได้บ่สนะ
ถ้าอะไรจะสีจางที่สุด
ถูกเราแสดงเป็นคนทุกคนยากจะมามีเล็บ
บอกว่าตะกี้เป็นนักร้องไง
<laughs> น่ะ เพิ่น
ก็ต้องมีสีเล็บนิดนึงแต่ว่าห้ามแดงแจ๊ดแล้วก็ห้ามเป็นกะกลิตเตอร์
อย่าสปอยนะ
อย่าสปอยหนัง
โอ้ spoil ได้อยู่เขา spoil ไปแล้วเขาเปิดโตแล้ว
โอ้เตี๋ย
สวัสดีแม่ผาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ทุกคนครับ
จะรีวิวมาสิว่าสองตัวนู้นของก็ศูนย์มันแต่มันนี่ตกได้หรอ
ว่ารีวิวเลย
ขายปะอันนี้เขาก็ขายด้วยค่ะอันนี้ก็ขาย
เอา
ไผซื้อ
โอ้ได้ซื้อไปเฮ็ดหยังล่ะแค่นู่นแค่นี่
เอานั่นพากอดเขานี่อันเขาหักหลายๆเนี่ยสูลุ่มเลย
โอ้ย
สูจัดการเลย นำเลยนี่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 นำ
limited edition นั่นน่ะโดนๆซักเทื่อ
ขายปะ
บ่
ถ้ามีคนขอซื้อขายไหม
ไม่
ใกล้ถ่ายแล้วกันแล้วดีแต่ใจที่สุด บ่ เจ้าสิลักขายของลูกบ่เจ้าเคยบอกมันบ่เมื่อนั้นน่ะ
แม่มันสีกี่ดี
เอาอะ
สุภานี่ก็สั่งได้อกได้ใจอันนี้นะคะรีวิวหน่อยค่ะรีวิว
ก็ตุ้มขาย100,000
เขาบ่ขายเป็นล้านเขาก็บ่ขายเป็นมาขายของเขาแสนเนี่ยเอียง
ขายของลูกกินแล้วมัน
รีวิวสิ มันเป็นยังไงเนี่ยอันเนี้ยของพี่หม่อนเดี๋ยวเอาต้องเอาของพี่หม่อนมารีวิวเมื่อนั้นคอยซักไปแล้วจะไปดมของเขาพะโล้พะง่ายสวัสดีนะคะพี่พันนิพ
แม่ซักเครื่องนั่นบ่
พ่อดมเอื้อ
ฮะแม่ซักเครื่องนั่นบ่
แมน
ปกติกีซักอีกีซักมือแบบซักแบบทนุถนอมนอน
โอ้ยซักแม่ปีหนึ่งซักเที่ยหนึ่งน่ะ
แล้วก็สีน้ำหอมใส่นอน
ทนุถนอมนอนว่าสั่น
เป็นกลิ่นแป้งเด็ก
คุย คุย
<laughs> รีวิว
คุย
กินอะไรมั่งสวัสดีพ่อตุ้มสวัสดีค่ะ
เอ้าซักล่ะ ท่านในเมียอยู่
เอาให้เมียเอาเต้น
เออเดี๋ยวไปทัก
ดมแล้วเป็นยังไงพ่อ
คุย
เอา ว่าบาปเขากินน้ำหอมเขาข่อยซักตั้งแต่มื้อใดว่าพร้อมของพี่หม่อนน่ะทั้งขาดทั้งเปียเดี๋ยวไปฮอดคอนโดรีวิวผ้ากอดพี่หม่อนนะได้เจ้า มันนอนน้ำไหลยืดใส่
ต้องให้ทั้งคืนว่าเวลาโฆษณา
ของยุกิยังสภาพดีอยู่เด้อจะได้บอกให้
เออหลายปีแล้วนะ
ตั้งแต่งานมา
กี่บ่แท้นะจ๊ะ
ตั้งแต่อายุ2 ขวบ3ตั้งแต่5 ขวบบ่
แม่นค่ะ
เมื่อกี้มันกวาดซื้อ
ใช้ตั้งแต่5 ขวบนะคะผืนนี้
เมื่อกี้มันกวาดซื้อ
นะแต่
ขี้ห่วงพร้อมขี้ก็เอาเสียขี้หูขี้ตาเที่ย
พี่หมอนเอา ยุคพี่หมอนเอาไปยำ
เขาไม่วันยำเลยก็เช็ดน้ำลายเลย
ระวังเป็นลมนะพ่อตุ้มนะ <laughs> ของพี่หมอนก็เป็นหู้จงปองยังแปง
น้ำลายกัด น้ำลายเป็นกรด
<laughs> เอาไปยำนอนยำผาโอ้ยหมอนเอ้ยนะ
คือจัง คือจังแรมเข้ามาโดน
เอาจะจบมหาลัยแล้วนะคะพี่หม่อนจะเรียนจบแล้วจะทำงานแล้วยังถามว่าถ้าสมมุติว่า
บ่มือนั่นเขียวน้องซื้อแค่แดกอะอ้าวซื้อให้มันแล้วซะดีก็ซื้อให้ได้บางสิ
โอ้ ยสิเกี่ยวอิหยังไรสาระ
สมองกับปะนั่นอยากมีแฟนนู่นนี่นั่น ยังนั่งดมผ่าก่อนว่าแม่นดมธรรมดายำพร้อมเคี้ยวด้วยนะคะพี่หม่อนน่ะ เนี่ยนอนน่ะนอนดมนอนเอาเข้าปากน่ะมิดแกนผ้ากอดโอ้ย
อันที่เป็นอันรูปหัวหอมตีนเกียนเอาตีรักษาช่วงที่เป็นหวัดด้วยน่ะ
อืม
มันไม่ได้กิน
เอาอะไรติดไว้ก่อน
สติกเกอร์หัวหอมแก้หวัด
เมียนี่ติดพร้อมแม่ก็นึกว่าพลาสเตอร์
อุ้ย
ข่อยนึกว่ามันเอาพลาสเตอร์มาติดผ้าก็ขี้เดียด
สติกเกอร์หัวหอมเป็นหวัด ให้ดังมันโล่งนะให้มันบ่เป็นแบบไซนัส เอาพ่อทอดเอาเกี่ยวที่ไหน
ของดีนะคะ ของอันหนึ่ง ของดีประจำตัว เป็นล้านเป็นล้านขายป่ะเนี่ย บ่ขาย10 ล้านกับบ่ขายป่ะนะ
100 ล้านนี่ขาย
โอ้
พูดถึงจะมาเชื่อเลยเว้ยแต่ว่า
เอาคันนี้ก็ขายเอาคัน100 ล้านผู้ใดซื้อก็ขาย
แม่ลิตัวนี้ล่ะย่านี่ล่ะนอนเหงาไปเอวะ โอ้ราคา100 ล้านพะนะพี่น้อง
พ่อลิตัวนี่ล่ะ
เอารถก็ได้50 ล้านผู้ใดกล้าซื้อก็ขายเอา
บ่แม่น บ่แม่น
สิไปเอาใส่มากอดเหรอ
บ่ขายหรอกลูกพ่อลิตัวนี่ล่ะ ญาติที่ล่ะถือฟ้อง ว่าเอาโลกไปเผยแพร่ อืม
นี่แม่ไม่เป็นของดีอย่างกระดอกกระเดียนนะพี่น้องเท่าใดก็สิบ่ขายเท่าใดก็คือหาบ่พอนี่งานเข่าเด้เนี่ย คือแบบงานเข่าทั้งพี่ทั้งน้องเนื้อของพี่ของอีกคนพี่นั่นสีฟ้าจงปองจังแปงอย่าว่าเอื้อนผ่าเถอะ ยิ่งกว่าผ้าขี้ริ้วอีกค่ะนั่น แต่หาทุกคืนหาไม่เจอเป็นเรื่องค่ะนอนไม่ได้ค่ะถ้าไม่มีอันนี้มาก็คือมาทำงานไม่ได้นะคะ หายไม่ได้นะอันเนี้ย คือไม่มีติดตัวไปที่ไหนคือไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะชีวิตจะเป็นร่อยเป็นง่อยทันทีไปโรงพยาบาลก็เอาไปค่ะ
ให้กูโรคซึมเศร้า
สิตายอยู่กันยังแบบเพี้ยสิตายก็ถามค่ะ
อุ้ยแต่ตอนช่วงที่มากรุงเทพอาทิตย์ที่แล้วกี้บ่ได้ออกมากี้ก็บ่เป็นหยังเดะแต่ว่าก็นอนค่อนข้างที่จะแบบว่า
เอาติลืมเตี่ย
แม่น
แสดงว่าขาดมันได้แล้วสนะ
อีหลา
ต้องฝึกออกจากมันให้ได้เนี่ย
อีหลาต้องถ่ายรูปมัน
เราติดมันเกินไปไม่ได้นะลูก มารีวิวตัวอย่าฝ่าไปหานอน
แม่เอาของกี้ไปเสี่ยงเท่านั้นกี้เครียดให้แม่อยู่2 มื้อ
อืม
จะมาเครียดให้แม่ถอแม่อยากให้เศร้าติดของประเภทนี้พอเฮาใหญ่ขึ้นซุมือซุมือเฮาสิไปนำ
อืม
ดมผ้าดมผ้าจังได๋
แต่แม่ก็ยังติดพ่อนั่นเดะ
ว้า
ว้ายเป็นตาดมมองใดนี่แหม ติดสองตัวยังพอว่าไข้เนาะนะลูกนะ อันนี้เป็นตาดมกว่านะลูก
มันผู้ให้เด้อ
สู ว่าแต่ลูกกูสู
มันตาหักย้อนผู้ให้เด้อ
พี่กีว่ามาผู้ให้แต่ลูกว่าซั่น ผู้ให้อยู่ฝ่าก็ได้เกิดมาแล้วล่ะ ยูมิคนสวยสวัสดีแม่แม่กับลูกสวัสดีค่ะ
อ้วนคัก
คนฉี่ขานก็เลยอ้วนนั่นน่ะ
เออน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ่มันหยอกน้อง
สวัสดีค่ะ
เออ เมื่อคืนนี้น้องหยอกๆพี่กี้ก่อนที่ออกมา
อืม
เอาขย้ำกัน
ห่วงพี่เออไปนำบังคับน้องบ่ให้ใกล้พี่แล้วน้องก็น่าลา
อืม
เกี่ยวกับแม่พ่อไปเลย <laughs> ไปเลยอยู่นะ
กี้พ่อมึงดิ
แม่ยังอีกบัดเนี่ย
พ่อมึงไปไส
สวัสดี
กี้ก็เพิ่งตื่นปะเนี่ยพ่ออ๋อกี้ที่ไปหู้แต่กี้เพิ่งตื่นนอนแหม่
สวัสดี เอาบอแม่อยากใส่แล้วแม่ถามหาแล้ว
เป็นบ้า
บ่ได้ขึ้นฮอด
เป็นบ้า
พ่อบ่รับสายก็เครียดปะเนี่ย
อืม
เอารับสายคนอื่นรับได้รับสายแม่บ่รับเนาะ
เอาบัด มาเรื่องชีวิตตัวมัน เขามาเรื่อง
ทุกอย่างนี้เราจัดโปรแล้วนะคะเราแถมอันนี้ไปด้วยนะคะนี่ค่ะ
กล่องสุ่ม
ในนี้ กล่องสุ่มนะคะ
ไปแล้ว
กล่องอันนี้คือกล่องสุ่มของเรานะคะ <laughs> ปิดกล่องมาเนี่ย
อุ้ยแม่เอาไปใส่ไปทั่วกี้สิเป็นสิว
เขาเจ้าว่าซื้อ เขาเจ้าว่าซื้อ
เอากี่สิเป็นซิวว่าสันอันนี้มันสะอาดกว่าไผ่ละ อันนี้ก็สะอาดกว่า อีหนูอยู่บอกไม่เป็นไรพี่หมอนเลิกผ้ากอดกันเดี๋ยวหนูเลิกตามน้องยูสูงขึ้นไหมคะแม่อุ้ม ดูเขาจอยลงไหมคะ เขาจอยลงเพราะตัวนี้นะคะแล้วเขาก็ออกกำลังกายอันนี้นะคะเขาไม่ค่อยกินข้าวเลยบอกเลยนะคะ น้องยูกินชาเขียวค่ะ แต่ว่าพี่หมอนจะชอบกินตัวนี้ แต่ไม่รู้มันกินหรือเปล่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน หวานไม่เป็นสวัสดีนะคะสวัสดีแม่พะเยาค่ะมาเบิ่งลูกสาวเอ็กซ์ไซส์ส่วนแม่ว่าแม่มากายภาพเดี๋ยวนี้พะนะมา
ชิมาตะ
ชุดไม่พร้อมนะคะเอ็กซ์ไซส์ในชุดนอนค่ะ
โนเย
เอ้าเอ้า เต้นเพลงหยังอ่ะ
กาคู่ญี่ปุ่น
เตี้ย
นี่ชิมาตะยูโนเยโตะ
ตาตีบเอ้ย
พ่อเกียไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ
ไปตัว
เก็บเงินก่อนลูกแม่ถือลอตเตอรี่ก่อน
บ่ได้ไปจ้าเทียดอกอันว่าถือ
พ่อถือ พ่อถือรถตลอด
กี่บอกกะดอกกันยังบ่ได้ บัดงวดเฮาบ่บอกนะซื้อดีดีแล้วก็บ่ถือ
อีหลาบ่ต้องบอกอีหลาไปจับรางวัลที่หนึ่งให้แม่เลยไป <coughs> จัก5 ใบเด้อขอ5 ใบเด้องวดเนี่ยไปจับมาเลยบ่ต้องบอกไปจับมาเลยให้มันได้รางวัลที่หนึ่ง
เออแม่ถือรางวัลที่หนึ่งแต่แม่ได้เจอพ่อแหละ
โอ้
กี่รู้สึกว่านะถ้ากี่เป็นแม่นะ
โอ้ขาลมคมคายอีเหลือสมภาว่าแต่งเพลงได้แม่
ฮะ
แต่ไหนแม่ถึงรางวัลที่หนึ่งตั้งแต่แม่ได้เจอพ่อแล้วพะนะ บุ้ย อาจารย์กีคาลม
แน่นอน
ชื่อหมองได้ปะ
นั่นล่ะแม่ได้ซื้อลอตเตอรี่บ่ถือเที่ยวเพราะแม่เจอโดนแล้ว
โอ้ยเจ้าพ่อไห้เลยได้แต่เจ้าซึ้งปะ
พ่อจะซึ้งกว่านี้ทำไมเป็นคนบอกเอง
อืม
แม่รู้สึกว่า แม่ได้คนงานมา คนหนึ่ง แม่ก็รู้สึกดีอยู่แต่ว่าบ่ได้จ่ายเงินเดือน แค่นั้น
อ๋อแม่รู้สึกว่าเป็นคนงาน
อืม
อ๋อพ่อจะเป็นเฒ่าแก่แล้วบัดนี้หามมาใส่
แต่นะ
พ่อเป็นเฒ่าแก่หยัง
หามมาใส่
เฒ่าแก่ปุ๋ย
<laughs>
อืม
เอาเออ คนที่ฮักพ่อแบบจริงใจไม่แต่อีมีกับบอกฟ้า
แม่น อืม
ลูกกับเมียบ่ได้ฮักข่อยจะบอกเลย <laughs> สวัสดีนะคะโอ้ยอย่าถืออย่าซ่าพี่ดอกเอ้ยเว้านัวหัวมวนเบิ่งลูกสาวออกกำลังกายไปค่ะเอียง ล่ำเจ๊กล่ำญี่ปุ่น
บ่ทายางแม่
มาคือญี่ปุ่นแห้งแท้สู
เพนกวิน
โอ้ยคุณครูญี่ปุ่นกับสอนทาเก๊กนั่นนี่เนาะ
<laughs> หมอล
อ๋อบูลลี่เชื้อชาติเหรอ
เอาอีหลีเดี๋ยวทาเก๊กออกกำลังกาย
ำหมอลำเก๊กพี่น้อง หมอลำเก๊ก
เอองานอย่างก่อนเร็วๆเนี่ยงานของบริษัทญี่ปุ่นนะ
มันเดือนหน้าเดือนหน้าเนาะ
เต็มวง บริษัทอะไรนะเจอกันนะคะ
แห่งใหญ่แห่งคือเจ๊กพี่น้องคือญี่ปุ่น
พี่น้องชาวอะไรนะฮาฮาเอียงก่อน
แม่ลูกรู้แต่ฮ่าฮ่าฮ่า
เอา
แม่บ่ได้เบิ่งคิวงานน้ำแม่เดี๋ยวนี้ไม่แพงค่ะไปกับทัวร์กับคนละ20,000 กว่าบาท
นั่นเห็นบอกอุ้ยบ่ฮอดดังทั่ว8,000ค่าเดินทางด้วยนี่
พี่
ห่วยระวังเขาจอดอยู่กลางทะเลเด้อ
ลงเที่ยวทะเล
อืม
ถือกไหล
เชือกไรเขาบินลงกลางทะเลนั่น
บ่แม่น
บ่หมายถึงค่าบินแต่ค่าอยู่ค่ากินเราต้องเพิ่มอีก
เขาไปเปลี่ยนนั่นเขาไปเปลี่ยนเครื่องอยู่อันสนามบินนาริตาแล้วเขาก็บ่เอื้อนเอาคืนอีก โอ้ยนะ สิอยากไปหยังเว้าภาษาให้มันได้ก่อนไปเองโลด มาภาษาเลยก่อน
เดี๋ยวนี้แอปแปลภาษาก็มีแหม่เปิดให้เขาฟังแล้วต้องการหยัง
น้องอยู่มา น้องอยู่มาเต้นบอดี้แจมกับแม่มาสันแม่แต้มแล้วเต้นบอดี้แจมนะแม่แต้ม
คือหยังอ่ะ
เรากลับไปเต้นย้ำมือแรงสุมืออยู่ใส่พี่
บอดี้จำบ่แม่นบ่
บอดี้เออบอดี้
บอดี้แจมมันคือไส
<laughs> บอดี้แจมเออ
แม่อ่านผิดหรือเปล่า
บอดี้จำมาแล้ว
พ่อ บอดี้แจมมันมีอยู่ติในภาษาอันสุขา บอดี้แจมอะ
ซุมนี่มวนเซลอยู่ในรีสอร์ทเขามาไล่ออกซะเลยล่ะ <laughs> พี่น้องพอได้หัวเนาะ เอาเต้นแหงเต้นกาไปน้ำเขาพี่น้อง
บ่มีหยังที่กี้เน้นต้นแขนอ่ะกับต้นขาเพราะว่า
ไม่ใช่ ไม่อย่างเนี้ย
กี้เป็นคนโค้งใหญ่เอวน้อยก็จริงแต่ว่าแบบ โค้งกระดูกกี้มันใหญ่นะแม่
คนตัวสูงมันจะเป็นโครงอย่างนี้
แห้ง 20ไร่แห้งสิกว้างกว่านี้อีก
อีหลาเป็นผู้ชายเด้อันที่จริงอีหลาเป็นผู้ชายเด้แม่ลืมบอก
หนวดกระไร
เออ จริงๆอีหลาเป็นผู้ชาย <laughs> น่ารักค่ะขอบคุณค่ะมาม่าจันขอบคุณนะคะ เขาจอยขึ้น
ขากีจังไหนมันยังสีน้อยเนี่ย
โอ้ยสิเอาอย่างมาหน่อยมันจอยแล้วพอแล้ว
น้อยแบบกระดูกยางได้
ถ้าอยากขาหน่อยอยากของก็ต้องไปเกิดเป็นลูกคนอื่นพุ่นแหล้วแม่กับไม่ได้เป็นคนขาหน่อย พ่อกับโตสูงๆแต่ว่าเราเป็นผู้ชายที่แบบ
คิดว่ากีหุ่นคือยายอ่ะ
ถูกกรรมพันธุ์อย่างของถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงตัวใหญ่เห็นไหม เต้นแจมนะน้องยูอ่ะสันเขาเรียกเต้นแจมอ่ะสัน น่ารักมากเต้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เสี่ยวยังมาขาหน่อย ต้องดูกรรมพันธุ์เจ้าของน้ำหันตัวขาสำนีละงามเดียว
บ่ บ่เกี่ยวดอก
ข่อยตะกี้ข่อยก็เคยขาหน่อยอยู่แถวหุ่นดีมากบอกมาดูว่าเจ้ามักข่อยที่หุ่นมันบ่ตะกอน
บ่
เป็นหยังฟ้าเจ้าคือตากลมแบ้วแถวมึนตาไม่ดู
ข้อยมัก
ฟ้า
ข้อยเลียนแบบบักฟ้า
ริ้วรอยเจ้าหายหมดแล้วตาเจ้ากลมแบ้วพ่อแม่อยากกรีดตาสองสั้น ปานไหนแม่ให้ถือหวย
เอ้าก็นั่นเด้อยากเกลียดตากันเลย
เฮ็ดจังไหน
คัปเตอร์ในกระเป๋า
สวัสดีแม่เหมียว <laughs> อย่างก็
คัปเตอร์ในกระเป๋า
นางตาคอยตก
ฮะ
พ่อแม่อยากจิ้มหนา <laughs> มึงขนาดยังแล้วไม่จิ้มหมามองบอก
ก็เรียกตาตีถาวัน
นั่นแหละเจ้าก็ตากลมโตดีแหละ
หืม
เจ้าหนังตาเจ้าไม่ได้ตกตัวน่ะ
เอา
เหมือนตาไหมด้วย โอ
สวยม้าก
เป็นผู้ชายที่ตาชึ่งมากค่ะ
แม่ย่าชายมา
เป็นอย่างเต้นรวดเพิ่นไม่ได้ว่าอย่างดอกเพิ่นดีได้เต้นน้ำเนี่ย
อันนี้มันเติบโต
ก็กับสเปเชียลแม่แม่เบิ่งแน่ยังไม่แต่ฉาบ่ฉายมาบ่ฉายมาเหยียบน้ำบักฟ้านั่นน่ะ หุ่นดีแล้วจ้า ยังอยากจอยยังอยากขาหน่อยแขนหน่อยอะไรอีกดอก แม่แม่แม่จำจินนี่ได้ไหมคะ
แต่กี้เต้นคือเมื่อยอะเพลงนี้
ลองได้ปะ
เดี๋ยวนี้คือบ่เมื่อย
ตะกี้ทั้งร้องทั้งเต้นนะอยู่ที่ไหนกันคะแม่ยวนล่มเก้าค่ะแม่ เรามาเล่นที่งานประเภทแข่งเรือนะคะ
อ๋อตะกี้มันไม่ค่อยได้เต้นไงเดี๋ยวนี้มันเต้นดูไม่บ่เมื่อย เอาแม่ค่ะนะไม่ได้แต่งหน้า
สวัสดีค่ะ เบิ่ง บ่ได้แต่งก็สวยอยู่ดอกสัวหน้าสดผิวสดค่ะ ผิวใสขึ้นไหมเห็นไหมหน้าใสผิวใสขึ้น คิดถึงตลอดสวัสดีนะคะแม่จินตนา เอ๊ะล่วงไปแล้วหนึ่งค่ะ ล่วงไปแล้ว เดี๋ยวแม่
ของมันเทียบ
นั่นปะเดี๋ยวแม่อุ้มขออนุญาต นะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นไปเจอกันที่ งาน เดี๋ยวแม่อุ้มไลฟ์ให้ดูนะคะ
แข่งเรือยาว
อะไรนะคะบอกแม่แม่
งานแข่งเรือยาวณ ลำน้ำพุง
ห้องมาเขา
วัด ลำน้ำพุงวัดอะไรนะ
ทุ่ง ทุ่งเหรอ
สวัสดีค่ะแม่แม่
สวัสดีค่ะบ้านหนูเต้นแฮง
ดีแล้วลูกยืนยืดตัวขึ้น ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหน
เหยียดขา นั่งเหยียดขา
ทักไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เจอกันนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูตอนเย็น